รัฐวัฒน์จัดให้
บูธ Canon ใน
กัดแค่เฉพาะคนที่ต้องการจะทำคอนเทนต์ขึ้นโซเชียลมีเดียเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังรวมถึง
Photo Fair ในปีนี้นะครับสินค้าที่เรานำมาก็คือจะเป็นในส่วนของปีนี้
พี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวม
เราจะนำสินค้ามา mix and match รวมกันทำเป็น solution ให้ลูกค้าได้ดูนะครับโดยภายในบูธเนี่ยก็จะมีแบ่ง solution ออกไปในส่วนสองส่วนนะครับ
ถึงนักธุรกิจผู้ประกอบการขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ รวมไปถึง คนที่ต้องการทำคอนเทนต์เป็น
เป็นส่วนของเอ่อ
ด้วย นะฮะ
consumer นะก็จะเป็น entry level ในการ
ฉะนั้นใน บูธของเรานะครับเราเลยตั้งใจที่จะจัดเป็นโซลูชันต่างๆนะครับแตกต่างกันตามลักษณะการทำงานของแต่ละคน
mix สินค้าที่เป็น entry level ทั้งกล้องและปรินเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ gadget เนี่ยเข้ามาอยู่ในบูธ โดยภายในบูธเนี่ยเราก็จะเชิญในส่วนของ influencer เองก็ดี
ในส่วนของการถ่ายภาพ
หรือว่าบล็อกเกอร์เองก็ดีเนี่ยเข้ามาใช้
ใครที่ต้องการจะถ่ายภาพเพื่อธุรกิจ
ในส่วนของ solution ที่เรา set up ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็คือทำการ
ต้องการจะทำ
live stream สดผ่านchannel ของเขาเองนะครับ
ต้องการจะถ่ายภาพเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือเพื่อทำสื่อ
โดยที่ผู้ที่มาเห็นภายในงานเนี่ยก็จะเห็นว่าสินค้าเราเนี่ยพอไป apply ใช้จริงในการในการใช้สำหรับ
ด้วยตนเอง เราก็จัดโซลูชันเอาไว้ให้รู้ว่าอุปกรณ์ลักษณะนี้เหมาะสมกับการทำงาน
entry level เนี่ย มันจะเป็นสินค้าเราเนี่ยจะ benefit หรือว่าในส่วนของช่วยให้การทำงานของเขาเนี่ยสะดวกและง่ายขึ้นได้ยังไงนะครับ
ถ้าใครต้องการที่จะทำพอดแคสต์ต้องการที่จะเล่าเรื่องต้องการที่จะสื่อ
แล้วก็อีกในส่วนหนึ่งโซนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในการจำลองสถานการณ์
เรื่องราวอะไรออกไปสักอย่างหนึ่ง
เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นการ upscale สินค้าเนี่ยจาก entry level เนี่ยขึ้นมาเป็นในส่วนของ professional เนาะแล้วก็เป็นในส่วนของ
เรามีโซลูชัน ที่จะจัดเตรียมเอา ไว้ ต้องการไมค์แบบไหน ห้องสภาพเป็นแบบไหน ลักษณะการทำงานเป็นยังไง
สินค้า high end นะครับ
เรามีเป็นโซลูชัน
ก็คือจะเป็นการจำลองจาก
จัดเตรียมเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูตามลักษณะการ
ในส่วนของ live stream ได้ย่อยเนี่ยเราจะทำเป็นในส่วนของ studio broadcasting และ
ในส่วนของวิดีโอคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำคลิปก็ดี
ก็คือ
หรือว่าคนที่ทำคลิป
คอนเซปต์จะคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะเอาในส่วนของตัวอินฟลูเอนเซอร์เบอร์ใหญ่กว่า
เรามี
แล้วก็ professional ที่ใช้งานจริงนะครับ
ชุดอุปกรณ์ที่จะจัดเตรียมเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับมืออาชีพ
เข้ามาทำการ broadcasting ในบูธเราเนี่ยโดยไฮไลท์เนี่ย
แม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น
กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเราจะทำการไลฟ์ผ่านในส่วนของโซเชียลมีเดีย Canon เองก็ดีแล้วก็ภายในบูธเนี่ยก็จะมีในส่วนของจอแอล
ขาตั้งกล้องนะครับ แม้กระทั่งถ้าหากว่าใครไม่รู้ว่าขาดีไซน์คืออะไรน้องทีมงานเตรียมกระทั่งถึงว่ากระบะทรายเอาไว้ว่านี่คือการใช้งาน
อี ดีขนาดใหญ่ให้ในส่วนของ เอ่อ user ที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้เห็นว่าการใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงในกลุ่มของตัว professional นะฮะ
จนไปถึง ระดับขาตั้งกล้องมืออาชีพ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็ยังมาพร้อมกับสินค้า
และอุปกรณ์ต่างๆที่
full line up เช่นเดิมนะครับ
support การทำงานวิดีโอมืออาชีพ
ก็คือทั้งกล้องทั้งปรินเตอร์ให้ลูกค้าที่สนใจเนี่ย
และขาดไม่ได้เลยสำหรับยุคนี้ที่ทุกคนจะต้องทำ live streaming
ได้ touch and try ได้เอ่อ experience จริงภายในงานก่อนตัดสินใจซื้อเนาะแล้วก็อีกไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ
ธุรกิจไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่จะต้องมีกระบวนการทำ live streaming นะครับ
โซน Super Tele ซึ่งเป็นค่อนข้างจะเป็น signature ของบูธเรานะฮะแล้วก็จะทำในส่วนของ
เราสามารถทำให้ผู้คนจดจำเราได้ง่ายขึ้นและผู้คนสามารถสื่อสารกับเราได้ง่ายขึ้นด้วยการทำ
เลนส์ Super Tele เนี่ยเข้ามา install ภายในบูธโดยในปีนี้เนี่
live streaming
ยจะเป็นในส่วนของชั้น
Digital ไอ ซี ที เอ็ม มีอุปกรณ์หลาย
สองของบูธนะครับก็คือสามารถ
ๆอย่างที่ support การทำ live streaming ในทุกระดับ
try out กันได้เต็มที่ส่องกันได้สุดฮอลเลยครับ
และสุดท้ายในเรื่องของ cloud นะครับที่เรามาเป็นโซลูชันเสริมอีกตัวหนึ่งที่
แล้วก็เพิ่มเติมสุดท้ายเนี่ยปีนี้เราก็โฟกัสในส่วนของตลาด printing มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโซน
ทุกคนจะได้เห็น ในงาน Photo Fair ครั้งนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้พี่
professional printing มาโดยสินค้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ
ๆสื่อมวลชนมาในงาน
เอ่อ professional printer เนาะที่ดีไซน์ออกมาสำหรับในส่วนของลูกค้าที่เป็นช่างภาพ
เราถ่ายคลิปวิดีโอแล้วค่อยกลับไปตัดต่อแต่เทคโนโลยี Camera on Cloud ที่เราจะโชว์ในบูธของเรา
หรือว่าผู้ที่สนใจในการเอาภาพไปปริ้นโดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสินค้า large format เนี่ยซึ่งเป็นสินค้าอีกสองกลุ่มนะครับก็คือเป็นในส่วนของ
จะทำให้คน editor ที่อยู่ที่ นอกสถานที่หรือว่าอยู่ที่สถานีของเรา สามารถตัดต่อได้ทันทีที่เรากดหยุด record ตรงนี้
เอ่อ pro printer สำหรับภาพภาพถ่ายขนาดใหญ่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ graphic art นะครับจะเป็นใช้ปริ้นโปสเตอร์หรือว่าใช้ในส่วนของ
เรามี station ที่จัด solution อันนี้เอาไว้ด้านหลังของเผื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนจะเข้าไปดู
เอ่องานปริ้นภาพกราฟิกขนาดใหญ่นะครับภายในบูธก็
นอกจากนี้นะฮะ
จะเจอประมาณนี้แล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายภายในงานนะครับ
Digital ไอ ซี ที เอ็มไม่ได้โฟกัสเพียงแค่การทำคอนเทนต์อย่างเดียว แต่ยังคิดถึงอุปกรณ์ที่จะ support
พี่ๆทุกท่านก็จะได้เจอกับนี่ น้อง อี โอ เอสอาร์
การทำคอนเทน
หก
ต์ให้กับทุกคน
Mark ทูนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ตัวที่สุดของงาน
โดยที่
เพราะว่าตัวนี้ตั้งแต่เปิดตัวมา
มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับเรามีเก้าอี้เพื่อสุขภาพและ
ยังไม่เคยไปโชว์ตัวที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เรียนเชิญเพื่อนๆสื่อมวลชน
โต๊ะที่สามารถ
หรือว่าแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับมาได้
เวลาที่ content creator ทำงานนานๆเราเจอปัญหา
นะครับ อันนี้เป็นงานแรกเลยครับที่จะได้จับ Canon อี
นี้กันเรื่องที่เป็น
โอ เอส อาร์ หก Mark ทู
เวลาที่ เรานั่งทำงาน
โปรโมชั่นก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็จะมีในส่วนของผ่อน
จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องสุขภาพฉะนั้นเราจะเรียนจึงหาอุปกรณ์และจัดโซน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่ support อยู่แล้วนะคะมีในส่วนของ cashback เองก็ดีแล้วก็มีในส่วนสินค้าราคาพิเศษอย่างที่ต่างถ้าคุณพี่ซื้อกล้องแล้วก็คือซื้อเลนส์เนี่ยก็จะมีเลนส์ราคาพิเศษให้แลกซื้อภายในงานนะครับ
ที่ มีอุปกรณ์ในเรื่องของการ support ตัว educator วิธีทำงาน ครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยังมีในส่วนของสินค้าพรีเมียมที่เป็น limited edition ที่หาที่ไหนไม่ได้มีเฉพาะในงาน
จึงมาเป็นคอนเซปต์ของบูธเราในปีนี้ นะครับ บูธ Digital เอส ซี เอ็ม นะครับมีบูธพื้นที่นี้จะเป็นโซนที่
Photo Fair เท่านั้นนะครับข้อมูลเนี่ยสามารถดูได้จากเว็บไซต์ Canon เองก็ดีก็คือดับเบิลยู
มีโต๊ะและเก้าอี้อุปกรณ์
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท canon ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าในส่วนของแฟนเพจ Canon เนาะแล้วก็มีในส่วนของ YouTube Channel Canon ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบภาพสวยๆก็เข้าไปดูใน Instagram ได้ครับ
เพื่อที่จะให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ใน เรื่องของ solution ในการทำงานนะครับตอบปัญหาการ หาทางออกให้วิทยากร
สุดท้ายนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญ
จำนวนมากกว่าสิบห้า ยี่สิบท่านนะครับและยังมีเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ
ผู้ที่สนใจนะครับ สนใจจะหากล้องใหม่ หรือว่าจะหาความรู้เกี่ยวกับในส่วนของ
ส่วนนี้ที่ได้รับการ confirm แล้วนะครับ
การถ่ายภาพเองก็ดี
ก็บอกด้วยอินฟลูเอนเซอร์นะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆที่จะมาแชร์
หรือว่าในส่วนของการ printing ภาพเองก็ดีนะครับภายในงานเนี่ยถ้าเกิดสนใจจริงๆเนี่ยนอกเหนือจากบูธ Canon เองแล้วก็ดีเนี่ยในส่วนของสมาคมก็จะมีกิจกรรมให้ความรู้เองก็ดี
ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในเรื่องของการ
หรือถ้าเกิดว่าในส่วนของบูธ Canon ก็จะมีกิจกรรมให้ความรู้เช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็เรียนเชิญแล้วกันนะครับในส่วนของ
ใช้สร้างคอนเทนต์นะครับให้เหมาะสมกับรูปแบบของการทำงาน
Photo Fair สองพันยี่สิบสอง
แล้วก็
ปีนี้ที่ไบเทคนะครับสวัสดีครับ
ในบูธของเรานะครับมีแบรนด์มากกว่า